กราบสวัสดีทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะแล้วก็กราบขอโทษทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับผมหลังจากที่ทางตัวเกมฟีฟ่านะครับผมได้มี การบั๊กเกิดขึ้นนะครับในเมื่อวานที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีเหตุการณ์นะครับผมหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับในวันนั้นด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการตลาดนะครับผมนะหรือว่าการปิดปรับปรุงนะครับบางส่วนนะครับผมซึ่งก็เกิดจากบุคคลนะครับที่ เปิดแพ็ค นะครับที่ทางตัวเกมนะครับผมได้ทำพลาดออกมานั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งอันนี้ผมก็ต้องกราบขอโทษก่อนนะครับที่ วันนั้นนะครับเกิดบั๊กขึ้นมานะครับผมแล้วผมก็ พยายามนะครับผมที่จะเอาคอนเทนต์มากเกินไปนะครับจนลืมความ รับผิดชอบนะครับผมเกี่ยวกับคือพูดง่ายๆว่าอาจจะไม่ซื่อสัตย์นะครับกับ ผู้เล่นคนอื่นๆที่นะครับว่าจะมีผลกระทบไปด้วยหรือเปล่านะครับซึ่งก็วันนี้นะครับผมทางตัวเกมฟีฟ่านะครับก็ได้ออกมาแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งผลกระทบมันก็ไม่ได้เกิดกับเราแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับก็กระทบเป็นวงกว้างนะครับถึงผู้เล่นหลายๆคนนะครับที่ ตลาดนะครับผมต้องปิดไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาแก้ไขเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เตรียมตัวที่จะมาพูดนะครับผมหรือว่าออกมาแก้ตัวนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับผมก็อยากจะออกมานะครับผมเพื่อที่จะกราบขอโทษทุกคนนะครับผมที่ไม่ได้แสดง ความเป็นตัวอย่างนะครับผมที่ดีนั่นเองนะครับนี่เนี่ยผมก็ต้อง กราบขอโทษจริงๆนะครับผมเนาะ ก็อยากที่จะให้ ทุกคนนะครับ หรือว่าคนที่ออกมาคอมเมนต์ตักเตือนนะครับผมเนาะก็อยากที่จะ อยากที่จะขอให้ทุกคนนะครับให้อภัยกับผมด้วยนะครับหวังว่าทุกคนนะครับจะ ยกโทษแล้วก็ให้อภัยนะครับผมเนาะในสิ่งที่ทำลงไปนะครับตรงนี้ก็รู้สึกผิดจริงๆนะครับผมที่ออกมาพูดในวันนี้นะครับ แล้วก็หวังว่านะครับ คนดูนะครับผมก็จะยัง สนับสนุนนะครับผมและก็ติดตาม นะครับคอยดูคอยให้กำลังใจ กันแบบนี้ต่อไปนะครับหวังว่าการออกมาพูดในครั้งนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆบางคนนะครับที่อาจจะไม่ได้ชอบในการกระทำในครั้งนั้นของผมนะครับก็หวังว่าจะกลับมานะครับผม ติดตามแล้วก็รับชมกันเป็นเหมือนเดิมนะครับหวังว่าเพื่อนๆบางคนนะครับจะให้อภัยแล้วก็ยกโทษให้นะครับแล้ววันนี้ผมก็น่าจะมีเรื่องมาพูดประมาณนี้นะครับผม ก็หวังว่าจะได้รับการให้อภัยนะครับผมจากทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม